สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว DX Sentai Ring Set Gozyu Eagle and Gozyu Unicorn นั่นเอง สำหรับไอเทมชุดนี้นะครับก็เป็นไอเทมที่ใช้ในการแปลงร่างเป็นโกจูอีเกิลและโกจูยูนิคอร์นนะ โอเค นั้นเราไม่รอช้าไปเริ่มดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลย มาครับสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจเนี่ยก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบใสอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเห็นของด้านในได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีโลโก้บันไดนะครับโลโก้ซูเปอร์เซนไตแล้วก็ชื่อสินค้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพของโกจูอีเกิลแล้วก็โกจูยูนิคอร์นแบบสวยๆนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับสำหรับแพ็กเกจแล้วก็ด้านหลังเป็นรายละเอียดสินค้านะครับ วิธีเล่นแบบคร่าวๆนะ โอเคนั้นเราก็ไปเริ่มแกะกล่องมาดูของด้านในกันเลยนะครับ มาเริ่มดูกันที่แหวนของโกจูอีเกิลกันเลยนะครับสำหรับแหวนของโกจูอีเกิลเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวมรกตแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ สีเขียวเคลียร์ใสนะครับผมแหมสวยจริงๆ ซึ่งเขาก็แถมแหวนมาให้สองไซส์เหมือนเดิมนะครับ ไซส์เล็กและก็ไซส์ใหญ่นะ เดี๋ยวมาเริ่มจากไซส์ใหญ่กันก่อนนะครับ ใส่เข้าไปปึ๊บอ่าสวมป้าบนี่เลย สวยงามมากๆนะครับผมแม้จะหลวมไปหน่อยก็ตามนะครับ <laughs> แต่ก็ยังพอดูได้ดูดีนะครับผม มาเปลี่ยนเป็นไซส์เล็กกันบ้าง วิธีเปลี่ยนก็สไลด์ออกนะครับ แบบนี้ง่ายมากๆเลย แล้วก็เอาอันเล็กเนี่ยมาใส่เข้าไปปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับวงเล็กผมก็ใส่ได้แค่ครึ่งนิ้วนะครับผมแต่ถ้าใครแบบนิ้วเล็กๆ ก็อาจจะใส่ได้พอดีนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับสำหรับแหวนของโกจูอีเกิลมาดูแหวนของโกจูยูนิคอร์นกันต่อนะครับสำหรับแหวนของโกจูยูนิคอร์นเนี่ยก็จะมาเป็นสีดำเคลียร์ใสแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามเท่แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับนักแสดงเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แหวนนะครับผมหมายถึงแหวน ก็สวยนะครับผมสวยจริงๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แถมแหวนมาให้สองไซส์เหมือนกัน แล้วก็มาเริ่มสวมกันที่ไซส์ใหญ่นะครับปึ๊บนี่สวมเข้าไปเลย ฟืบเรียบร้อยนะครับผมสวยงามมากนะครับ มาลองวงเล็กกันบ้าง สไลด์ออกนะครับ สไลด์เข้าปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมแหวนของโกจูยูนิคอร์นนะครับ นี่ บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ ลองเอามาเทียบกับโกจูอีเกิลกันดูนะครับ นี่บอกเลยว่าสวยงามทั้งสองวงนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมชอบของโกจูยูนิคอร์นมากกว่านะครับ เพราะว่าผมอวยตัวนี้นะ <laughs> โอเคนั้นต่อไปเราไปเริ่มแปลงร่างกันเลยนะครับ Engage แปลงร่างแบบไม่ปรบมือกันนะครับ โอ้โห อันนี้คือแบบเสียง standby คือเพราะมากๆเลยนะครับ มันเป็นแบบเสียงขลุ่ยนะครับผม แถมจบก็มีเสียงแบบเหยี่ยวด้วยนะครับ คือแหมเท่มากนะครับผม มาปรบมือกันเลย กดโจมตี ใช้ท่าไม้ตาย Engage! แปลงร่างแบบไม่ปรบมือกันต่อ โอ้โห อันนี้คือแบบเสียง standby ค่อนข้างมันเลยนะครับ เพราะว่ามีเสียงแบบวู้วู้ด้วยนะครับผม แหมมันจริงๆ มาปรบมือกันนะครับ โจมตี ใช้ท่าไม้ตาย ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Sentai Ring Set Gozyu Eagle and Gozyu Unicorn นะครับ โดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะ พอนำแหวนของทั้ง ห้า คนมาเรียงแบบนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามสุดๆเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนซีรีส์โกจูเจอร์เนี่ยควรค่าที่จะเก็บให้ครบ ห้า วงมากๆเลยนะครับ ถ้าถามว่าจะมีรีวิวของเล่นจากซีรีส์นี้อีกไหมก็ต้องตอบเลยว่าอาจจะมีนะครับผมใช้คำว่าอาจจะนะครับเพราะว่าอาวุธที่นำไปประกอบกับตัวเทก้าซอสเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ได้คิดจะเก็บนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโกจูยูนิคอร์นนะอันนี้ก็เล็งๆไว้อยู่นะครับแต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับผมและในส่วนของนักรบคนที่หกเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าโดนใจแค่ไหนนะแต่ถ้าถามว่าจะมีรีวิวของสะสมจากซีรีส์นี้อีกไหมต้องตอบเลยว่ามีแน่นอนนะครับเพราะว่าสั่งไปแล้วนะใบให้ว่าเป็นกู๊ดของโกจูยูนิคอร์นนั่นแหละนะครับอ่ะเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับผมเป็นแฟนคลับของน้องมายะที่เล่นเป็นโกจูยูนิคอร์นนะซึ่งก็เคยถ่ายรูปคู่แล้วนะครับนี่อวดแล้วอวดอีกอวดต่อไปนะครับผม <laughs> คนที่ดูช่องผมน่าจะเริ่มหมั่นไส้แล้วนะครับโอเคครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย